各位大德，大家好，欢迎大家来参加超度法会。今天是卫塞节，也是大佛日，我们来累积功德，把功德回向给历代祖先以及过世的亲戚朋友。虽然大家不方便来寺院，但你们每位还是很爱修功德的。只要大家以法喜的心来参加线上法会，我们将会获得不可思议的功德。在大佛日修功德是一种续佛慧命，也是表达孝顺的一种方式。也就是说，虽然我们的历代祖先已经往生了，我们也可以把供养斋僧、诵经打坐等等所修过的功德回向给他们。
สวัสดีค่ะท่านสาธุชนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลีอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนซูมค่ะ วันนี้วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นคือ วันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ นับเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลก เพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูมด้วยความปลื้มปิติ บุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ การทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ บุพการีผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับ เรียนเชิญทุกท่านได้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นบุญถวายภัตตาหาร สวดมนต์นั่งสมาธิ หรือบุญในวันนี้นะคะ ที่ได้มีการจุดประทีป จากนั้นนะคะ ก็ได้นึกน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อิชิพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
接下来是求五戒仪式，请各位双手合十。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ
智者们都说，戒是诸善之基础，诸善之源头，而且是诸法之主。哪一位持戒清净，心净化了，就会戒恶行，使心情愉快、开朗、舒畅、清爽，就能走向涅槃之路。所以，请各位专心，一起诵念求受五戒词。
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
请各位专心，一起诵念求受五戒词。
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
接下来是超度法会。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันติทัสสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรม กต
เม
ธรรมากุศลายสมิงสมัยเย กามาวจรังกุศลังจิต ตังอุปานังโหติโสมนัสสะสหค
ตัง
ญาณสัมปยุตตังรูปารมนังวาสัต
ทา
รามนังวาคันธารามนังวารสารามนัง
วา
โพธาภารามนังวาธรรมารามนัง
วา
ยังยังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอ
วิ
เคโปโหติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอัญเญปิ
อา
ติปฏิจจสมุปปนนาอรูปิโน ธรรม
มา
อิเม ธรรมากุศลา ปัญจขันธา รูป ขันโธ เวทนาขัน
โทสัญญา
ขันโธสังขาราขันโธวิญญาณ ขันโธตาตกตโมรูป
ขัน
โธยังเคนจิรูปังอติตานาคตปัจจุปานังอาชังตัง
วา
พหิทาวาโอ ราริกังวาสุขุมังวาหิ
นาง
วาปณิตังวายังทุเรวาสันติเก วาตเทกา
จัง
อภิสัญญูหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังวุจติรูปากันโด สังฆโห อาสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิ
เต
นะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิ
เต
นะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโย
เต
นะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโย ตังอสังฆหิตัง ชาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญ
ญาติอินทรีย
ปัญญาติบุคลปัญญาติเกตาวตาบุคลานังบุคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอาสมัย
วิมุต
โตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรม
โม
เจตนาคาโพอนุราคนาคาโพปุถุชโนโค
ตระภู
พโยปรโตอภโยปรโตภะภะคมโนอปภะคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันน
โก
ภเลทิโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน บุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจ
ชิกา
โทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมา
เท
นาตินะเหวังวัตตาเพอาชานาหิหิขหัง
หัน
ติบุคโลอุปลาปฏิ สัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวาตาเพ
โย
สัจจิกาโทปรมาโทตโตโสบุคโลอุปลาป
ติสัจ
จิกาตปรมาเทนะติมิชา เยเกจิกุสลา ธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศล
มูลา
สาเพเต ธรรมกุศลาเยเกจิกุศล ธรรม
มา
สาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศล
มู
เลนะเอกมูลาสาเพเต ธรรม
มา
กุศลา เหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนัน
ตรปัจ
จโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิ
สยปัจ
จโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย
กัมมปัจ
จโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโย
มา
ขปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจ
จโย
อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย เจียเจอจิงตาเจียเจียโซจูฟู ปา公德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับพรพระ และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นลำดับสืบต่อไป ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโส ยถา
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขีทิ
ที ขายุโกภวสะพิ
สั พพิ ติ
ติโย วิวันชันตุสัพพโร โค วินา
สตุมา
เตภวันวันตรายโยสุขี
สุขี
ทีขายุโกภวสะพิติโยวิวัน
สั พพิ ชันตุ
ตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
สุขี
ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาป
เอ อาปัจจาย
ยิโนจตาร ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง
อา
ภาลังอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเม
เปตา
นางทากินางทาชาโบเพกตมโนสรังนหิรุนังวา
โสโก
วายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามาทายาเอวันติฐานติยาตโย
อายัน
จะโคทาคินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิครา
ตัง
หิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยติธรรมโม
จะอายังนิทา
สิโตเปตานะปุชาจักตาหุลาลาภลันจะภิกขุนมนุปตินัง
โตมเห
หิบุญญังปสุทังอนาปกา นติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธนุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：李金汉大德、张玉明大德、林俊义大德、林香莹大德、林文金大德、赖鸿军大德、陈嘉玲大德、高希礼全家及高仔地基主、莫少文大德。
รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิตสุพรรณานนท์พร้อมครอบครัว กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล ครอบครัวกิติภูมิวงศ์และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรเล็กตาคง กัลยาณมิตรณัฐพรโช กัลยาณมิตรเจือจันทร์สุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรสุนันท์ชูไทย กัลยาณมิตรรัตนาวดีเชียงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรอดิศักดิ์ชื่นสบาย กัลยาณมิตรสิทธินนท์สิทธิกันพร้อมด้วยกัลยาณมิตรจันตรีสวนตะโก กัลยาณมิตรจันทิพาหลิน กัลยาณมิตรจันยาคล่องแคล่ว กัลยาณมิตรสมบัติวังศรี กัลยาณมิตรละเอียดสอนซื่อ และกัลยาณมิตรแอสแซ่เจ้าค่ะ
今天的超度法会已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีปุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ